เครื่องติดสัญญาณกันไฟก็มีแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็มีเครื่องกันขโมย2เครื่องนะคะนะ โอเคค่ะหลังจากนี้คงไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมคะจะทานอาหารเช้านะคะโดนอะไรแบบนี้เข้าไปดีเศร้าเลยค่ะ เก้าอี้ตัวละ 1,200 ของเอ็น ใช่สิเห็นอย่างนั้นมันก็คงน้ำหนักเบาแหละมันคงสามารถยกไปขายได้ง่ายๆเลยค่ะโอเคค่ะตำรวจมาช่วยอะไรได้บ้างคะอย่างน้อยเอาของมาคืนได้ไหมคะ ตำรวจมาค่ะเดี๋ยวเอลิโอหยุดก่อนต้อนรับตำรวจเขาก่อนสาโทรมาแล้วกว่าจะมานะคะนะช่วยหน่อยได้ไหมคะโดนโจรเข้าบ้านนะคะนะ <laughs> ฉันเสียใจแล้วยังจับซิมคนที่ปล้นคุณยังไม่ได้ค่ะว่าแล้วค่ะมันต้องมีเครื่องแบบนี้จริงๆด้วยนะคะ ใครจะไปรู้ล่ะคะว่ามันจะมีของแบบนี้ <laughs> โอเคค่ะเราปล่อยเอลิโอเคว้งไปเลยนะคะนะกินข้าวต่อเถอะอาบน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็ หาเงินมาใหม่นะคะนะเงินนะหามาได้เงินนะมาหาเงินนะหาใหม่ได้ตลอดนะคะนะ แต่ความรู้สึกเสียใจนะมันกลับมาคืนไม่ได้นะคะนะ เดี๋ยวนะคะอะไรกันอีกคะเนี่ย อะไรพังคะโอ้ยอ่างซ่อมมันพังอีกแล้วเหรอคะเนี่ยตอนแรกเอลิโอยังคิดอยู่เลยนะคะว่าจะหาเงินมาขนาดนี้เนี่ยจะขยายบ้านดีไหมนะหรือว่าจะซื้ออะไรมาเพิ่มดีนะคะนะ ได้ซื้อเพิ่มแล้วค่ะได้ซื้อเพิ่มแล้วค่ะเก้าอี้ตัวใหม่1ตัวนะคะนะโอเคค่ะโวยวาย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 ค่ะ ซ่อมเสร็จแล้วค่ะขายได้ตั้ง60 บาทนะคะนะค่าความสนุกสนานไม่เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วนะคะนะแปลว่าเอลิโอกำลังจะคิดอยู่เหมือนเดิมนะคะว่าทำไมโจรถึงมาปล้นเข้าไปคะอันนี้ทำไมคะวาดเสร็จแล้วเหรอคะเอาวาดเสร็จแล้วนี่คะเอเจนซี่หน้าใหม่แห่งซิมซิตี้เพราะวันนี้คุณขาดความสำเร็จในสตูดิโอท้าตำแหน่งของคุณในตารางถูกลด เอลิโอเสียระดับดาราเดี๋ยวเถอะค่ะ เดี๋ยวเถอะค่ะ เอลิโอเพิ่งเจอ มรสุมชีวิต โจรมาเอาของเอลิโอไปเอลิโอต้องซื้อของใหม่ แล้วเอลิโอยังต้องถูกเตะออกจากงานเหรอคะเหลือ 1.5 ค่ะ โอเคค่ะนอนก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปได้แล้วค่ะเพราะว่าค่าสังคมก็คือต้องการแล้วล่ะค่ะนะ มันเป็นความผิดของเอลิโอเหรอคะ ใช่ไหมคะคือแปลว่าเอลิโอไม่สามารถนะคะที่จะแบบว่าวันเว้นวันได้เหมือนก่อนหน้านี้แล้วค่ะคือในระดับประมาณ 1.5 หรือ 2 เนี่ยยังพอทำได้บ้างแต่ถ้าในอนาคตอาจจะต้องไปสตูดิโอท้าค่อนข้างบ่อยเลยล่ะค่ะเพื่อไปแสดงอย่างน้อย1ครั้งแล้วก็กลับออกมานะคะประมาณนั้นแหละค่ะ นอนอยู่ค่ะไม่มารับโทรศัพท์แล้วค่ะ